สวัสดีค่ะ วันนี้น้องยิ้มจะมารีวิวเป็นของเล่นตุ๊กตานี้กันนะคะ โอเคค่ะ ก็มาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นนี่ค่ะ เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ ก็น่ารักมากเลย แต่ว่าน้องยิ้มไม่รู้ชื่อนะคะ ใครรู้ชื่อก็มาบอกกันหน่อยนะคะ น่ารักนะคะ น่ารักมากๆเลย มันหุบอย่างนี้ใช่ไหม มันหุบได้นะ พอหุบก็จะเป็นกลมๆอย่างนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้นะ ถ้าขว้างก็ออก ขว้างก็ออกเหมือนกันค่ะ หุบได้ ขว้างก็ออกนะ สักครู่นะคะ โอเคค่ะ ก็ ตรงนี้ก็จิ้มก็ออกเหมือนกันค่ะ ออกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมจะให้ดู เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กไง แล้วก็ตรงก้นตรงนี้เขาก็จะเป็นแม่เหล็กค่ะ เนาะ ดูตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปก็คล้ายๆกับเป็นว่าปลาวาฬนะคะ ปลาวาฬผู้หญิงเนาะ ก็หุบได้ ต้องหุบตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็หุบ ขว้าง ขว้างนี้ก็ออกเหมือนกันค่ะ ขว้างนี้ก็ออก มาติดตรงนี้ ตรงนี้ก็ออกค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกันค่ะ ตรงก้นนี้เขาก็เป็นแม่เหล็กนะคะ โอเคค่ะ มาดูตรงข้างในบ้านเขากันค่ะ ข้างในบ้านก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นฝาปิดเปิดนี้ได้ค่ะ บ้านเขาก็เป็นตัวหอยอะค่ะ เนี่ยนะ เป็นหอยนะคะ กลับด้านหนึ่งก็ได้นะ กลับด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ กลับด้านหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่ะ ขอทดลองหนึ่งตัว นี่ค่ะ มาจิ้มตรงนี้ก็ได้ค่ะ ก็ออกนะคะ เพราะว่าเวลาหุบ กลับมาอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ คือตรงหัวเขา ความต่อ แล้วก็ลองทดลองตรงนี้กันนะคะ ไม่ออกนะคะ ไม่ออก จะออกก็แค่ตรงนี้ตรงเดียว แต่ถ้ากลับมาล่ะ ถ้ากลับมาจะเป็นยังไง ก็ตรงนี้ค่ะ ก็คือเรากลับด้านนี้ก็คือตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ตุ๊กตาตัวนี้สามารถซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ มีหลายแบบเลย แต่ว่าน้องยิ้มซื้อแบบนี้มานะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ติดตามชมคลิปใหม่ๆของน้องยิ้มได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย